สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเว็บ ซี บี เอ online dot net นะครับพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้าเมนูนะครับ เมนูมี dashboard มี e-portfolio system online testing register login แล้วก็แบบประเมินแบบประเมินแล้วก็วิดีโอการแนะนำการใช้งาน ซึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานเนี้ยก็จะอยู่ในเมนูนี้แหละ ในเมนูหลักนี่นะมันก็จะมีเมนูย่อยวิดีโอการแนะนำการใช้งานแล้วก็แบบประเมินนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องจะเข้าระบบนี้ได้นะฮะเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนเหมือนเราสมัครที่เว็บแอปพลิเคชันทั่วไปนะครับก็คลิกมาที่ปุ่ม Register นะครับ เราก็กรอกชื่อนะครับว่าเราชื่ออะไรผมชื่อเอกนะครับอ่าเอกสมมุตินะครับเอกนะครับนามสกุลมีฤทธิ์นะครับจากอีเมลที่ผมใช้อะไรนะครับ กรอกเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าผู้สมัครสมาชิกเนี่ยอยู่ในสถานะผู้ให้ข้อมูลเป็นใครเป็นนักเรียนเป็นผู้สอนหรือเป็นผู้ปกครองนะครับถ้าเป็นผู้สอนก็คลิกผู้สอนเป็นนักเรียนก็คลิกผู้เรียนนะครับ กรุณาเลือกรายวิชาตัวนี้เป็นขั้นทดลองนะครับเรามีรายวิชาเดียวคือวิทยาศาสตร์นะครับกรุณาเลือกระดับชั้นเราทดลองในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ พอให้ข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็ตั้งเลยนะครับว่า username ที่เราจะให้ชื่อเนี่ย username ของเราชื่อว่าอะไรเช่นผมชื่อ X นะครับมีฤทธิ์ ตั้ง username เอกมีฤทธิ์แล้วก็ password password เนี่ยควรจะตั้งให้แข็งแรงหน่อยนะครับก็คือ password ที่แข็งแรงเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขให้ผสมกันนะครับผมก็ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับตัวพิมพ์เล็กตัวเลขนะครับ นะครับอีกทีนะครับตัวพิมพ์ ครับแล้วก็ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้มันก็จะเพิ่มมันก็จะเตือนว่าเออมันก็จะรายงานว่าไอ้ password อันเนี้ย strong นะถ้าเราเอ่อไม่มีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ผสมกับตัวเลขเนี่ยมันจะขึ้นว่า weak นะครับมันจะไม่ strong เท่าไหร่ของการ password เสร็จแล้วกด register ได้เลยนะครับกด register ได้เลยพอกด register เนี้ยปุ๊บระบบก็จะส่งอีเมลไปหาคุณที่อีเมลที่คุณกรอกด้านบนนี้แหละครับให้คุณ verify ยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนพอคุณยืนยันตัวตนเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็เข้ามาที่หน้า login ได้เลยนะครับ นะครับหน้า login ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบผมอาจจะใช้คำว่า เอ่อแอดมินนะครับ นะครับมาใช้สุรเชษฐ์เลยกัน นะครับสุรเชษฐ์นะครับ password ของผมนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เสร็จปั๊บมันก็จะเข้ามาที่หน้าล็อกอินแล้วฮะมันก็มีข้างบนนะครับมี edit page นู่นนี่นั่นนะครับนี่เป็นแอดมินผมก็เข้าได้เยอะนะแต่ว่าเอ่อถ้าเป็นเอ่อเอ่อเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่แอดมินก็จะไม่ค่อยมีด้านบนอ่ะเรามาสนใจกันข้างล่างดีกว่านะครับก่อนอื่นเราก็จะเริ่มทำ portfolio กันก่อนนะนะครับเข้ามาที่ที่ e-portfolio system นะครับ ปั๊บมันก็จะมีให้กรอกแหละนะครับก็เริ่มโพสต์ได้เลยนะครับคือตั้งชื่อหัวเรื่องชิ้นงานก่อนเช่น ภาพการทดลองนะครับเช่นชิ้นงานนี้ตั้งชื่อว่าภาพการทดลอง วิทยาศาสตร์การวิทย์เรื่อง การจม การลอยสมมตินะครับ การจมการลอยนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายนะครับ ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปว่าไอเนื้อหาการทดลองของ portfolio ชิ้นนี้เรามี description ว่ายังไงบ้างก็พิมพ์ไปนะครับ อธิบายไป สมมุตินะครับนี่สมมุตินะแล้วก็อัปโหลดภาพถ่าย เรามีภาพถ่ายไหมถ้ายังไม่มีไปดาวน์โหลดมาจาก Google Image ก่อนเพื่อเป็นตัวอย่างได้นะครับ ภาพถ่ายที่จะเอามาอัปโหลดเข้าระบบเนี่ยไม่ขนาดไม่เกินห้าเมกะไบต์นะครับ ก็เลือกภาพถ่ายนะผมลองเลือกเอาหน้าลุงตู่เข้ามาก่อนนะครับอ๋อใหญ่เอ่อลุงตู่เป็นนามสกุลคนละนามสกุลนะครับ ต้องเป็น JPEG นะครับ JPEG JPEG นะครับหาภาพนี้นะกัน Food Walker โอเคนะครับ เป็นไฟล์นามสกุล .jpeg นะครับอ่ะ .jpeg มันก็เริ่มอัปโหลดเห็นไหมอัปโหลด แล้วภาพเนี่ยสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อได้เช่น ภาพทดลอง lab นะครับ ภาพทดลอง lab นะครับ มี description มีคำอธิบายได้นะครับ พิมพ์ไปได้นะครับ ขยายได้ตรงนี้ขยายได้นะครับ พิมพ์ได้นะ แล้วก็เราสามารถอัพวิดีโอได้นะครับ อัพวิดีโอไฟล์ที่เป็น เอ็ม พี อี จี สี่ นะครับ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ ขนาดไม่เกิน สิบ เมกะไบต์นะครับ อัพตรงเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของตัวเว็บไซต์ ซี บี เอ Online ได้เลย หรือเราจะเอาวิดีโอเนี้ยอัพโหลดขึ้น YouTube ก่อน แล้วก็เอาลิงก์ YouTube มาแปะได้นะครับ มาแปะตรงนี้ ฝั่งลิงก์ YouTube ตรงนี้ครับผมลองเอาลิงก์ YouTube มาแปะนะครับ แต่แนะนำว่าเราควรจะเอาวิดีโออัพโหลดขึ้น YouTube ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาลิงก์ของ YouTube เนี่ยมาแปะไว้ใน portfolio เรา เช่นผมเอานี่เลยกันงานแต่งปลายุทธนะครับ
โกเจกอร่อยเลือกได้รสสะใจ
นี่นะครับ ผมก็เอาลิงก์ก๊อปจากด้านบนเนี่ยนะครับก๊อปลิงก์จากด้านบนเนี่ยนะครับ
สั่งตอนไหน
ของวิดีโอที่เราจะมาแปะนะครับก๊อปมานะครับ Ctrl C แล้วก็ paste ตรงนี้ได้เลยนะลิงก์วิดีโอก็มาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้คะแนนความยากเราก็ให้คะแนนด้วยตัวประเมินด้วยตัวเราเองหน่อยว่า portfolio ชิ้นนี้มีความยากน้อยแค่ไหนนะครับสมมติผมให้ห้าดาวเลยยากมากนะครับ ผมกด submit เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะมันก็มาแล้ว portfolio ชิ้นที่และชิ้นที่เราโพสต์เมื่อกี้นะภาพการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการจมการลอยนะครับ ก็จะมี description เราอยู่ตรงนี้นะครับตึ๊ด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  portfolio ชิ้นนี้เราสามารถให้คะแนนตัวเองได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะแต่ว่าการให้คะแนน portfolio ชิ้นนี้มันจะคนอื่นสามารถเข้ามาให้ได้นะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งมีหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ตั้งใจดีๆแล้วก็กดนะครับหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์อย่างนี้เราผมให้คะแนนที่ห้าเลยผมกดห้าปึ้งมันก็จะ report มาว่าตอนนี้มีค่าเฉลี่ยคือห้านะจำนวนคนผู้ให้คะแนนหนึ่งคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมลองลอง copy โพสต์นี้ไปที่อีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับ อีกเบราว์เซอร์หนึ่งแล้วลองให้คะแนนดูนะครับ ก็เป็นเบราว์เซอร์หนึ่งอีกก็คืออีก account หนึ่งนะครับ อีก account หนึ่ง user login อีกคนหนึ่งนะครับ ให้คะแนนดูนะครับอ่ะคนที่สองมาแล้วครับ ให้คะแนนผมให้คะแนนสี่เห็นไหมครับ มันก็จะเฉลี่ยแล้วจะมันก็จะบอกว่าจำนวนผู้ให้คะแนนเนี่ยมีสองคนแล้วนะนี่เป็นต้นนะครับ กลับมาที่เบราว์เซอร์แรกนะครับ refresh นิดนึงนะครับ นะครับสองคนแล้วนะครับเบราว์เซอร์แรก ด้านล่างก็ตรงนี้ภาพเนี่ยเวลาเราดูเข้าดูในตัว dashboard ของ Portfolio แล้วเราสามารถคลิกที่ภาพแล้วมันก็จะเปิด Windows มาใหญ่ได้เห็นไหมครับใหญ่ได้เป็นภาพที่ใหญ่นะครับ แต่ตอนที่มัน preview เนี่ยจะเล็กๆนะแต่เราถ้าอยากดูใหญ่ก็คลิกไปที่ภาพนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาครับวิดีโอก็เหมือนกันนะครับที่เราเอา YouTube มาแปะเมื่อกี้นะครับเราก็คลิกที่ตัว YouTube นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา กด Escape อี เอส ซี ก็ออกไป หรือกดตัวนี้ก็ได้เต็มจอนะครับ นะครับ ง่ายนะครับอันนี้ง่ายนะครับ Portfolio สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องครูผู้ปกครองสามารถเข้ามาคอมเมนต์งานของเพื่อนๆด้วยกันได้นะครับแต่ต้องล็อกอินนะครับล็อกอินนะครับเช่นวันนี้ผมล็อกอินแล้วชื่อสุเชษฐ์ผมก็พิมพ์ได้นะครับ ผมลองพิมพ์นะครับคอมเมนต์ สวัสดีครับนอกจากพิมพ์แล้วผมยังสามารถแนบรูปตรงนี้ได้นะตัวโบตัวเอ็นตัวขีดเส้นใต้ bullet ทำได้เหมือนกันนะครับเอาลิงก์มาแปะก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาภาพมาแปะก็ได้นะครับผมก็เอาภาพภาพหนึ่งว่าเฮ้ยการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะสมมติผมเอาภาพภาพเดิมเนี่ยเอาลายเซ็นผมแล้วกันแปะเข้าไป เป็น พี เอ็น จี นะครับ ปึ๊บภาพลายเซ็นผมก็มาแล้วเห็นไหมฮะเล็กๆแปะกันแบบนี้นะครับแล้วผมก็โพสต์ได้เลยครับโพสต์ได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วหนึ่งคอมเมนต์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณไม่ได้ล็อกอินนะครับคุณจะไม่มีสิทธิ์นะครับผมลองทำให้ดูนะครับ คุณไม่ได้ล็อกอินใช่ไหมครับ ตัวนี้คุณยังไม่ได้ล็อกอินใช่ไหมครับคุณจะไม่มีสิทธิ์คอมเมนต์จนกว่าคุณจะลงทะเบียนเห็นไหมครับมันจะให้เรากรอก มันจะให้เรากรอกชื่อแล้วก็อีเมลนะครับ สมมติว่าผมยังไม่กรอกนะผมเอาออกก่อน นะครับผมลองพิมพ์คอมเมนต์ไปผมโพสต์ ผมจะโพสต์ไม่ได้มันจะบอกว่าให้ fill out the fill please fill out this field ก็คือให้ให้กรอกก่อนว่าคุณน่ะชื่ออะไรนะครับคุณต้องกรอกก่อนนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับอีเมล ผมใช้อีเมลนี้ แล้วก็กดโพสต์ ถึงคอมเมนต์มาถึงจะคอมเมนต์ได้เห็นไหมครับมันถึงจะคอมเมนต์ได้ถูกไหมครับ ถึงจะคอมเมนต์ได้ถูกไหมครับผมกลับมาที่ตัว หน้าหลักก่อนแล้วก็ refresh ทีหนึ่งมันก็จะมีสองคอมเมนต์แล้วรูปนี้ใช่ไหม เห็นไหมมีสองคอมเมนต์แล้วนะครับคอมเมนต์จากเบราว์เซอร์เมื่อกี้นี้กับคอมเมนต์ของ Account ผมเองถูกไหมครับอ่านี่คือหน้า Portfolio นะครับพอเราอยากจะดูว่า Portfolio เรามีกี่โพสต์แล้วนะครับเราก็มาที่ dashboard ของ Account เรา มันก็จะแจ้งว่ามีมีกี่อันแล้วที่เราโพสต์ไปนะครับผมผมมีสามแล้วอยากจะดูอันไหนก็คลิกไปอันนั้นนะครับ มันก็จะเข้ามานี้เห็นไหมเข้ามาแต่ละอันถูกไหมครับ เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องของ e-portfolio นะครับอยากจะ delete ก็ได้นะครับทิ้งไปแก้ไขใหม่ก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ online testing นะครับพอเราถ้าเราพร้อมจะทำแบบทดสอบแล้วนะครับก็คลิกที่ online testing นะครับเลื่อนลงมาจะเจอปุ่มหน้าตาเหมือนขนมนะครับแล้วก็คลิกที่เริ่มทำแบบทดสอบได้เลยมันจะเปิดระบบมันจะเปิด Windows ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง Windows นะครับ อ่านะครับ ระบบจะเปิด Windows ใหม่เนื่องจากมันเป็น System คนละตัวกับ e-portfolio System นะครับนี่เป็นเรื่องของ testing system นะเราก็ต้องกรอกชื่อแล้วก็อีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับกรอกชื่อและอีเมลอีกรอบหนึ่งเช่นผมชื่อสุรเชษฐ์นะครับ นะครับอีเมลนะครับ สมมติสมมตินะครับโรงเรียนนะครับ วัดท่าไม้โรงเรียนนะครับ วัดท่าไม้นะครับเราจะชั้นป หก นะครับป หก ผมก็ได้ข้อมูลส่วนตัวแล้วผมก็เริ่มถ้าผมพร้อมแล้วผมเริ่มทำแบบทดสอบเลยแบบทดสอบให้เวลาหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีเราจะเริ่มเขาดาวนะห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหกนะครับนาทีนะครับแล้วก็อ่านตรงนี้จะเป็นคำอธิบายวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ ก็ทำต่อไปได้เลยคลิกต่อไปก็จะมีเข้าสถานการณ์ข้อที่หนึ่งถึงสี่นะครับก็ดูโจทย์นะครับอ่านโจทย์นะครับถ้าเข้าใจโจทย์แล้วก็เริ่มต่อไป ก็ตอบคำถามได้เลยครับตอบคำถาม ถ้าเราตอบคำถามอยู่เฮ้ยเรานึกนึกไม่ออกว่าสถานการณ์เป็นไงเราย้อนกลับไปดูโจทย์ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกต่อไปก็กลับมาที่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองตอบ อยากจะกลับไปแก้คำตอบนะครับก็ย้อนกลับไปมันก็จะเด้งไปข้อที่หนึ่งก็แก้คำตอบได้ คำตอบได้เลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับมันจะมีเงี้ยเลือกคำข้อไหนที่มีวงเล็บเนี่ยฮะเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งก็คือข้อนั้นอ่ะมีเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับถ้าข้อไหนไม่มีวงเล็บคือเลือกได้ข้อเดียวนะครับ ผมก็ลองทำไปเรื่อยๆมั่วๆเอานะครับ ก็ตอบไปนะครับ มานะครับ ทั้งหมดมีสามสิบสามข้อนะครับสามสิบสามข้อ ก็ตอบมั่วๆไปนะครับ ดูสถานการณ์นะครับตอบมั่วๆไปนะครับย้อนกลับได้ตลอดนะครับย้อนกลับได้ตลอดนะครับ ทำแบบไม่ต้องอ่านโจทย์เลยนะครับ <laughs> ครับ สมมุตินะครับมั่วๆไปนะครับสมมุตินะครับน่าจะสอบตกแหละครับ ทำไปจนครบนะครับ ย้อนกลับไปได้ทุกเมื่อนะครับข้อไหนที่อยากจะไปแก้คำตอบย้อนได้เลยนะครับ เสร็จพอครบ สามสิบ ข้อแล้วเนี่ยระบบจะขึ้น pop-up มาว่า คุณจะยืนยันส่งคำตอบทั้งหมดไหมหรือคุณไม่แน่ใจคุณสามารถย้อนกลับไปทำแบบทดสอบได้นะครับผมลองกดกลับไปทำแบบทดสอบมันก็จะสามารถย้อนกลับไปได้ ว่าจะทำไปแก้ข้อไหนหรือตรวจเช็คความถูกต้องอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ถึงข้อ สามสิบ ก็คลิกต่อไปอ่ะพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเริ่มส่งแบบ ส่งคำตอบทั้งหมดแต่แล้วคลิกส่งปึ้งคะแนนเนี่ยมันก็จะถูกส่งไปที่อีเมลนะครับของอาจารย์ของแอดมินของเว็บนะครับซึ่งจะ report ทีหลังนะครับ ยินด้วยคุณผ่านนะครับ จะมี wording มาให้ว่าคุณจะสอบตกหรือสอบผ่านนี่คือคะแนนอาจารย์เขาจะตั้งให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดไป นะครับส่วนเมนูนี้เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ เป็นเมนูวิดีโอแนะนำการใช้งานนะครับ มี sub เมนูย่อย สอง อันนะครับ มีวิดีโอแนะนำการใช้งานคือวิดีโอที่ผม record อยู่เนี่ย ผมจะแปะลิงก์ไว้ในนี้นะครับ และแบบประเมินเดี๋ยวทางอาจารย์กฤษฎิกาส่งลิงก์มาให้ก็มาคลิกตามแบบประเมินนี้ได้นะครับ อันนี้คือวิดีโอแนะนำการใช้งานเว็บ ซี บี เอ ออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับ ขอบคุณมากครับ